สวัสดีจากอเมริกาค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เท็กซัสนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปนะคะ เนื่องจากเราไปพักผ่อนกันที่โรงแรมค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำงานไม่ได้ตัดคลิปค่ะ เท่าที่บีมสังเกตนะคะ คนอเมริกันเขาจะให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆ อย่างเช่นถ้าเป็นวันพักผ่อนบีมจะไม่ค่อยใช้โทรศัพท์เลยนะคะ สามีเขาก็จะไม่ใช้เหมือนกันค่ะ เหมือนกับว่าเขาอยากใช้เวลากับครอบครัวให้มากที่สุดค่ะ จริงๆ เท่าที่บีมสังเกตไม่ได้เป็นแค่บีมหรือสามีนะ แต่คนที่นี่ส่วนใหญ่เวลาทานอาหาร หรือนัดเจอนัดสังสรรค์กัน พวกเขาจะไม่ค่อยใช้โทรศัพท์กันเลยค่ะ คนอเมริกันจะให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆค่ะ และก็ให้เกียรติกันมากๆ เวลาอยู่บนโต๊ะอาหารร่วมกันค่ะ แบบนี้มันดีมากๆเลยนะคะ ได้พูดคุยได้สานสัมพันธ์ซึ่งกันและกันค่ะ อยู่เท็กซัสมา สอง วันแล้วนะคะ กินแต่อาหารเม็กซิกันแต่คือไม่เบื่อเลย บีมและสามีชอบอาหารเม็กซิกันมากๆค่ะ นี่ค่ะ เราเจอคุณลุงคุณป้าขายอาหารในรถ food truck ค่ะ food truck อาหารเม็กซิกันคือเยอะมากๆค่ะ ตามมุมของโรงงานหรือว่าบริษัทต่างๆ อ๋อแบบเยอะมากๆ บีมก็ไปลองมาหลายร้านแล้วนะคะ คืออร่อยมากๆ อาหารเม็กซิกันบางอย่างรู้สึกว่าเหมือนมันจะคล้ายกับเอ่อแกงมัสมั่นไก่ แล้วก็บางอย่างก็รู้สึกคล้ายๆกับซุปเห็ดยังไงไม่รู้ <laughs> และถ้าเป็นเมนูน้ำๆจะรู้สึกว่าคล้ายแกงกะหรี่บ้านเราเลยนะคะ แต่บีมชอบที่เป็นทาโก้ค่ะ ทาโก้หมูแล้วก็ทาโก้เนื้อ พวกเขาจะใช้แป้งตอร์ติญา เนื้อสัตว์ก็จะเป็นเนื้อผัดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ กินกับซอสเม็กซิกันโรยด้วยผักชีต้นหอม หอมใหญ่แล้วก็บีบมะนาว โอ้อร่อยหอมมากๆค่ะ นี่เลยค่ะ อาหารเม็กซิกันของเราวันนี้ อ๋อลืมบอกอีกอย่างบางเมนูก็กินกับถั่วต้มด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นคล้ายๆข้าวผัดค่ะ แต่ว่ามันไม่เหมือนข้าวผัดบ้านเรานะ เหมือนเขาจะมีซอสเฉพาะตัวของเขาค่ะ จะออกหอมๆยังไงไม่รู้ค่ะ หอมกลิ่นเครื่องเทศสไตล์เม็กซิกันค่ะ จริงๆ หน้าตามันคล้ายข้าวผัดอินเดียนะ แต่รสชาติคนละอย่างกันเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในเท็กซัสนะคะ แถวๆที่บีมขับรถผ่านไม่ค่อยมีคนอาศัยอยู่เลยค่ะ คือรัฐเท็กซัสมันกว้างมาก ส่วนใหญ่คนจะอยู่เมืองใหญ่ค่ะ